Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Scary Teacher ทรีดี นั่นเอง หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์หรือ หนึ่ง อาทิตย์นั่นเอง ซึ่งที่เราบอกไปนะคะว่า Scary Teacher เล่นไม่ได้นะคะ ซึ่งตอนนั้นมันเป็นความจริงนะคะ แต่ว่าตอนนี้สามารถเล่นได้แล้วเพราะว่าโหลดมาใหม่แล้วก็เล่นได้แล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากดูก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ห้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะได้แกล้งคุณครูโดยการทำอะไร อี พี ที่ห้านะคะก็จะเป็น อี พี ในการทำร้ายคุณครูโดยการ คุณครูต้องนั่งเข็ม เข็มก็จะเสียบตูดคุณครูนั่นเองนะคะทุกคน <laughs> Accessory นะคะของเรานะคะก็ได้มีแค่ศูนย์นะคะ สำหรับคนที่อยากจะดูคลิปแบบแกล้งแฟนคุณครูนะคะ เราก็โหลดมาไว้แล้วนะเกมนี้นะคะ เรานะคะก็จะเล่นให้ดูสำหรับคนที่อยากดูเนาะ <coughs> เวลาไม่ใช่สิ โอเค คุณครูเพิ่งไปละ ถ้าเราเล่นเกม Scary Teacher จบทุก อี พี และเมื่อมันอัปเดตมาใหม่นะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะก็จะเล่นให้ทุกคนดูนะ <coughs> และช่วงนี้คือติดเรียนมาก พูดแกล้งคุณครู โอเคเมื่อกี้ก็พูดมากไปนิดนึง เราก็จะไปหลบอยู่ที่ด้านนอกนะคะ เราก็จะทำให้ accessory นะคะ ของเรามีแค่มีเยอะๆนะคะ อืม อยากแกล้งคุณครูมากเลยตอนนี้ โดยการโยนค้อนใส่ท้องคุณครูนะคะ อาบลืออาบลือ โอเค <laughs> สมน้ำหน้า เราก็ได้เงินมา ห้าสิบบาทเรียบร้อยแล้ว เย้ โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อ accessory แบบ accessory นะคะทุกคน คลิปนี้นะคะ อี พี ห้า นะคะ ก็จะมีสั้นๆประมาณนี้นะคะ สำหรับใครอยากดูคลิปอื่นอีก อย่าลืมกดไลค์กันมาด้วยนะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อยากให้ทำคลิปอะไรสามารถบอกได้นะ หรืออยากให้ทำคลิปแบบเห็นหน้า ก็บอกกันได้นะ และก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมไปติดตามช่องนี้ด้วยนะ นี่เลย ช่อง Christian world นั่นเองเป็นช่องพี่สาวของเรานั่นเองนะคะ พี่สาวของเรานะคะทำคลิปเกี่ยวกับการพากย์การ์ตูนนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้เลยนะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย